มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะทุกคนคะนี่หน้าตานะคะ ตับมาเป็นชิ้นๆเลยค่ะ แล้วก็มีพริกจี่ด้วยค่ะมื้อนี้ก็มากันสองคนกับลูกชายนะคะ วันนี้นะคะน้องทิกเกอร์ค่ะ ก็กินเป็นเส้นเล็กหมูน้ำตกค่ะ ทุกคนคะเพิ่นก็ปรุงรสก่อนนะคะ อันดับแรก ทีแรกว่าจะไม่พากย์เสียงแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าเสียงรถมันดังแฮงค่ะ เพราะว่าร้านนี้จะติดกับถนนเส้นหลักกาฬสินธุ์มุกดาหารเลยนะคะ ทางไปบ้านแม่ใหญ่เองค่ะ นี่ โอ้ยซอสพริกใส่หลายแถละอ้าวใส่หลายแสบหลายค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็ปรุงรสกันไปนะคะมื้อนี้มากับลูกชายสองคนนะคะพ่อใหญ่ไปทำงานค่ะทุกคน ลูกชายพาไปบ้านยายก็เลยแวะมากินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆกันริมทางค่ะก๋วยเตี๋ยวร้านนี้คือครั้งแรกของแม่ใหญ่นะคะ
ค่ะ
ที่มาชิมค่ะ เพราะว่าเพิ่นเพิ่งเปิด
ค่ะ
มาลองชิมเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่นะคะ การตามหาก๋วยเตี๋ยวอร่อยแถวบ้านนี่มันเป็นเรื่องที่แบบว่าต้องใช้เวลาอีหลีได้ทุกคน และร้านนี้แม่ใหญ่ก็ขอให้สิบเต็มอยู่ที่เก้าค่ะทุกคนค่ะรสชาติอร่อยมาก น้ำซุปเข้มข้นค่ะ แล้วก็เนื้อจะให้มาทั้งเนื้อเปื่อยแล้วก็เนื้อชิ้นนะคะ แล้วก็มีตับให้ด้วยค่ะทุกคน โอ้ยประทับใจแฮงค่ะ ร้อนเหรอ
สองตัวมีบาท แต่มีบาทเดียว ไม่นาบ่ได้มากสีมาแท้ บาทเดียว เดี๋ยวบนบ่ได้มาง่ายอย่าโทษล้านนะ เออ อย่าคล้องได้บาทเดียวนะ บ้าก็คือ